สิ่งที่ครูแอนอยากจะฝากเอาไว้นะก็คือว่าไม่มีประโยชน์ที่เราจะหงุดหงิดต้นไม้ที่ยังไม่โตค่ะ เราคิดดูว่าลูกเราอ่ะ สามขวบห้าขวบเจ็ดขวบเก้าขวบ เมื่อเปรียบเทียบกับสมองส่วนเหตุผลที่จะโตเมื่อยี่สิบห้าเนี่ยเขาเขาอยู่ที่ตรงไหนคะ อาจจะเพิ่งงอกใบออกมาสองใบเนาะ แต่บางครั้งเราอยากจะกินผลแล้วอะ ต้องออกผลแล้วแอปเปิลเนี่ยต้องออกแล้วเนี่ยโอ้โห ใส่ปุ๋ยใส่น้ำรดน้ำไปขนาดไหนแล้วอะ มันไม่ได้นะ เขาก็โตตามวัยเขานะเขาโตตามพัฒนาการของเขาเนี่ยแหละไม่ว่าเราจะทำอะไรกับลูกนะคะ เขาทำได้แค่นั้นแหละมันเป็นพัฒนาการของเขาวัยของเขาทำได้แค่นี้นะคะสิ่งที่เราจะทำยังไงคะเราจะหงุดหงิดต้นไม้ที่ยังไม่โตไหมโตได้แล้วเนี่ยอยากกินผลแอปเปิ้ลแล้วเราจะหงุดหงิดต้นไม้ที่ยังไม่โตได้ไหมเราจะบังคับให้โตไหมหรือเราจะใส่ปุ๋ยให้แบบเร่งโตไหม มันทำไม่ได้นะถ้าเราเร่งใส่ปุ๋ยเกิดอะไรขึ้นคะ ใบหงิกงอนะใส่มากๆทำไมคะ เฉานะเขียวนะ ตัวนี้นะเราต้องกลับมาดูนะคะว่าเราเนี่ย จะเอาอะไรกับ ต้นไม้เพิ่งขึ้นสองใบ เราจะอยากกินผลตอนนี้ไม่ได้นะเราต้องรอจังหวะของเขามันเป็นจังหวะของเขามันเป็น ช่วงเวลาของเขาที่เขากำลังค่อยๆเติบโตสิ่งที่เขาทำอยู่คือพัฒนาการของเขาแหละสิ่งที่เขาทำอยู่คือสิ่งที่เขาทำได้ถ้าเขาทำได้ดีกว่านี้เขาทำไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเขายังทำไม่ได้แสดงว่ามันมีอะไรติดขัดหน้าที่เราก็คือช่วยลูกค่ะ หน้าที่เราก็คือนำทางลูกและช่วยลูกนะคะ